ก่อนจะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ โอเค ไปเราไปดูคลิปกันเลย ไป โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่เกม Ark Survival Evolved EP ที่ 16 แล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาจับ หมาป่ากับแมงมุมถ้ำกันนะครับ โอ้โห ก็ตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวโอเค วันนี้นะครับผมไปเอาชิปหมาป่ามานะครับ ในเลเวล 590 นะครับ นี่ตามนี้นะฮะตอนนี้ผมมี 35 Amber แล้วก็มี ไม่ใช่ kibble Carno นะครับ แล้วก็เอาธนูมายาคูณ10แล้วก็ narcotic แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ มีโบล่ามาล็อกมันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เลเวลผม 83 นะครับเลเวลเยอะมากเลย โอเค นะฮะ เดี๋ยวช่วงหลังจะเป็นการจับแมงมุมนะครับ เดี๋ยวผมจะจับหมาป่ากันเลย มา โอเคครับ เอาละครับ เริ่มนะครับ ทำการ ชุบ ครับ ชุบแล้วครับ ไปครับ เตรียม มันมาแล้ว ฟึบมาครับ ไปได้ไหม ได้ไหมโอ้ยไม่ได้ไม่ได้เอ้ยเอ้ยไม่โดนไม่โดน เอ้ยว้าป้าป้า ตุ๊บได้ไหม เยี่ยมได้ครับได้ครับ โอเคโอเคเปลี่ยนมุมกล้อง ยิงก่อนโอ้โหเมื่อกี้ นี่คือแบบโอ้โห กระตุกเลย ปาไม่โดนได้ไงเนี่ย ไม่แน่ ไม่แน่เมื่อกี้ทำไร เมื่อกี้ทำไร เมื่อกี้ทำไรเรียบร้อยโอ้โหไม่กี่นัดเองนะฮะโอเค ได้มาเลเวลเยอะใช้ได้นะครับ โอเค ไปเดี๋ยวเอาอาหารใส่ตัวมันก่อนเลย โอเคครับตามด้วยยาคูณ10ใส่ไป ใส่เข้าไปแล้วก็ตามด้วย kibble นะครับ Carno นะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นสูตร craft ให้นะครับก็ตามนี้เลยนะครับ นั่นแหละครับสูตร craft โอเค เดี๋ยวเอา narcotic ใส่ไปก่อน โอ้ damage มา500นะฮะแต่ว่าไม่เท่า หมาตัวเก่าของผมนะครับชื่อปักกี้นะฮะผมตั้งชื่อให้ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับก็ มี damage ตรงนี้นะเป็น 1000% เลยนะครับ โอ้เลือดเยอะกว่าหมาผมอีกครับ แล้วก็ stamina เยอะกว่าหมาผมอีกโอ้โห โหดกว่านะเนี่ย สุดยอดสุดยอด ตัวนี้น่าจะโหดนะไหนดูดิโอ้โห โอ้โหทุกคน เพิ่มเกือบ300ครับทุกคน ก็กลายเป็น เกือบ 800โอ้โห หมาป่าตัวนี้เยอะอะโอ้สุดยอด สุดยอด อาจจะกระตุกหน่อยนะครับผมปรับภาพเป็น epic นะฮะ โอเค โอ้ย แบบผมปาโบล่าไม่ค่อยได้นะฮะ ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ เพราะไม่ค่อยได้ปานานนะครับ ก็ โอ้โห ดูซิว่าการกินครั้งแรกของมันนะครับ จะขึ้นเท่าไหร่นะ อะไรเนี่ย โอเคครับ เหลือแค่3 amber นะครับ น้อยสุดๆเลย เดี๋ยวผมค่อยไปหาแล้วกันนะ นะครับ ภารกิจไอ้พวกนี้ผมไม่ค่อยได้ทำเลยนะทำได้แค่ 78%เอง ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ช่วงนี้หน้าร้อนนะครับ ไม่ค่อยทำอะไรเลยครับ ฟาร์มเลเวลอย่างเดียวแล้วก็กินน้ำเล่นน้ำ <laughs> โคตรร้อนเลยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากตากแดดนะครับ เดี๋ยวเป็นไข้เอานะ โอเค ไหนดูดิ ได้เท่าไหร่ละ โอ๊ย เลื่อนไม่ค่อยไป <laughs> โอเคครับ 5 stack ก็ไม่ได้ว้าวอะไรมากเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้า stack ก็มาปกติเดี๋ยวผมค่อยไปอัพทีหลังนะ เรื่อง damage อะไรอย่างงี้ speed อะไรอย่างงี้ค่อยไปอัพทีหลังมา มาดูการกินครั้งแรกของมันนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่กันนะครับ อ่ะ รอไป เร็วๆรีบๆกิน เร็วๆรีบๆกินมา โอเคครับ ค่าสลบลดมาแค่หน่อยเดียวเองนะฮะ คอเซลผมเนี่ยไปจับนอกรอบมานะ ชื่อไดมอนด์นะครับ เพราะสีเป็นสีฟ้านะ เลเวลนี่ครับ 400 นะครับ ไปเจอเลเวล อุ้ยเชี่ยตกใจ ฮะ เดี๋ยว ผมเพิ่งจับเหรอ ฮะ <laughs> เดี๋ยว มันตื่นเหรอ โอ้โห ทุกคนครับ มาดูค่า stat กันครับ เลือดของมันนะครับ มาอยู่ที่ 8,000 stamina อยู่ที่ 3,700 แล้วก็น้ำหนักมาที่ 571 นะครับ damage มาที่ 1,102.9% นะครับ ส่วน speed เนี่ยอยู่ที่ 130 โอ้โหสุดยอด ได้มาที่ตัวเมีย ว้าวอุ้ยอุ้ยสุดยอด สุดยอด โอ้โห เดี๋ยวทำหมาป่าเร็วขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวนี่ผมจับผิดปะเนี่ย นี่เดี๋ยว <laughs> นี่เลเวล 590 จริงปะเนี่ย มันดูเหมือนเลเวล 1 เลยนะครับ อือหือ มาดูกันว้าโคตรเท่เลยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปแต่งสีทีหลังนะครับแหมเดี๋ยวเอาหมวกให้ใส่ด้วยนะครับ บอกเลยเท่แน่นอนนี่ครับ อือหือ ราชินีแห่งหมาป่านะครับ เป็นตัวเมียนะ ชื่อว่าอะไรเอ่ย เดี๋ยวค่อยคิด อ่ะ โอเค โอเคครับ สุดยอดเลย โอ้โห จับโคตรไวครับทุกคน คือคลิปนี้น่าจะสั้นน่าดู แต่น่าจะไปยาวตอนจับแมงมุมนะ เพราะว่าผมต้องมานั่งหาแมงมุมที่มันเลเวลเยอะๆนะ แมงมุมถ้ำเนี่ยผมคาดหวังไว้ว่าเอาสัก300แล้วกันนะฮะ จะได้แบบโหดๆนิดนึง แบบมันจะได้เวลาผมเอาไปลงถ้ำอะไรเงี้ย คือเอาตรงๆนะ ผมก็ลงถ้ำไปแล้วหลายถ้ำนะ ทั้งหมด6ถ้ำเลยก็ถ้ำพิษถ้ำอะไร ถ้ำเยติอะไรลงไปหมดเลยนะฮะ ก็ใช้หมาป่าลงนี่แหละ หมาป่าตัวเก่าเลเวล400 ตอนนี้เลเวล800โอ้เดี๋ยว <laughs> โคตรโหดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่ตอนที่เรากำลังจะไปจับแมงมุมกันเลยนะครับ โอเค ไปเลยครับ ไป โอเคครับทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็ถึงโอ้ยหน้าถ้ำ hunter ไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปจับแมงมุมเลยนะ ตอนนี้ผมก็กินยาล่องหนเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะค่อยๆลงไปนะครับ นี่ค่อยๆลงนะ โอเคครับ อาจจะกระตุกหน่อยนะ เพราะว่าเข้าถ้ำมันก็เงี้ยแหละครับ เดี๋ยวผมจะเอายาคูณ10เนี่ยใส่ให้มันเลยนะครับ โอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บค่อยๆลงค่อยๆลง เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปวิธีการทำที่ขี่ของแมงมุมเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ไป โอเคนะครับ นั่นก็คือวิธีการ craft ที่ขี่ของแมงมุมหรือ Araneo นะครับ โอเค เอาสักเลเวล200-300นะฮะ ไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไป เดี๋ยวจับช้านะ เดี๋ยวคลิปนี้จะยาว ค่อยๆเดินนะฮะ นี่มันเดินหรือวิ่งเนี่ย <laughs> โอเคครับ ค่อยๆไปนะครับ โอเค ชึบ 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 โอเคครับ ตอนนี้เราใกล้จะเจอทางเข้าถ้ำเป็นที่เรียบร้อยฮะ นี่ก็ทางเข้าถ้ำนี่แหละ โอ้ยแหลกแหลกแหลก มันกำลังโหลดสัตว์อยู่นะ โอเค ค่อยๆไปครับ โอเคครับ ไหน เจอตัวไหนบ้าง ไหนดูซิ มีอุ้ยเหี้ยแมงป่องเอ้ย แมงป่องมัน เออ เซ็ง เย้ย เย้ยเย้ยเย้ย อะไร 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 อย่ามา อย่ามา เข้าใจไหม ฮะ เข้าใจไหม อย่า อย่า ไอ้พวกแมงป่อง โอ้ กระตุก กระตุก โอ้ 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 ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย ทุกคนครับ เห็นแล้วครับ แมงมุม ปรับภาพเป็นหน้าอย่างนี้ก่อน เย้ย นั่นมันตัวอะไรอ่ะ นั่นมันงู เย้ย ฆ่าก่อนครับ ไม่เหี้ย โอ้ย โอ้ย โดน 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 โดนครับทุกคน โอ้ เจ็บเลย โอ้ จะสลบไหมเนี่ย เย้ย อีกตัว อีกตัวครับทุกคน ผมจะฟัน ไม่ฮะ อย่า อย่า อย่ามาไอ้หนู โอ้ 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 โอเคครับ ตอนนี้ผมเจอแมงมุมแล้วนะครับ เย้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ เดี๋ยว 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 โอ้ย เยอะจังวะ เดี๋ยวใจเย็น อะไรเนี่ย ตกใจหมด นี่เลเวลอะไร เอาเลยแล้วกัน ขี้เกียจรอละ 50 ตายไปเลย ตายไปเลย 50 โอ้ย อะไรเนี่ย ทำไมเลเวลน้อยจัง โอเคครับ เก็บมา เจองูโอ้ยน่ากลัวมากเลยครับ โอเคครับ ต้องระวังงูนะครับถ้ำนี้ โอเค ค่อยๆเดินครับ ชุบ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  เอ้ยเอ้ยไม่เจอเลยเหรอ แต่หน้าเนี่ยแหละครับ จะเจอเยอะสุด เอ้ยเฮ้ย นี่เจอตัวหนึ่งตัวครับ เจอหนึ่งตัวครับทุกคน นี่เรียกว่าอะไร เอ๊ะ ไปตายซะ นี่ ไปขึ้นสวรรค์ซะ บ้านผมไม่รับไดโนเสาร์เลเวลต่ำครับ 100 up 1,000 up อุ๊ยเหมือนผมจะเจอสองตัวทางด้านนู้นนะครับ เย้ยแมงปอง แมงปองยายามานี่มานี่ มานี่มาไปเลยมานี่เลย เย้ยสองตัวเฮ้ย ไปออกไป ออกไปไม่แน่อย่ามา เดี๋ยวทำไมไฟหมดอ๋อผมเก็บไฟมาโอ้ยเลเวล โอ้โหเลเวลเยอะเกิน เย้ย โอ้โหโอ้ยพักบ้างให้พักบ้างเออ อะไรเนี่ยแค่เข้ามาหาแมงมุมเนี่ยนะ โอเค กล่องไอ้ Explorer Note นี้ผมไม่เก็บเลยนะ อะไรไอ้ปองไอ้ปองไอ้ปองต้องโดนหน้าไม้นัดเดียวจอด เดี๋ยวเสียงเฮ้ยเปิดเลยตอนนี้เนี่ย เย้ยเอ้ย ป่าเฮ้ยโอ้ย มาเก็บ Explorer Note เลยตอนนี้เนี่ยคูณ2อะไรเนี่ย ไปไปไปไอ้งูไอ้งูไปไป ไปออกไปออกไปเฮ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย ยังไม่ทันจับแมงมุมเลย แมงมุมไปไหนมาแล้ว โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวดูกัน อะไร20เฮ้ยทำไมเจอเลเวลน้อยจังวะ อะไรอะไรอะไรตายหมดตายหมด ไหนไหนเสียงเสียง เย้ยอะไรขอโทษ มันเลเวลอะไรนั่นอะ อุ้ย160โอ้อยากได้อ่ะ โอ้ยอยากได้อะทุกคน160อุ้ยตัวนี้ โอ้อะไรเนี่ยโอ้ย40ตายซะ เดี๋ยวนี้ผมมาจับหรือมาลงถ้ำให้ดูเนี่ย เฮ้ยถามจริง เฮ้ยเสียงเสียงเสียง หลอนหมดแล้วนะ เออ อะไรวะ เฮ้ยไม่เจอแมงมุมจริงดิ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมว่าผมต้องตัดแล้วแหละผมว่าน่าจะหายากอยู่นะครับถ้ำนี้ มันไม่เหมือนถ้ำพิษนะฮะถ้ำพิษนี้จับไม่ได้นะครับแต่ว่าเลเวลมันเยอะโอเคเดี๋ยวผมจะตัดเลยนะครับโอเคไป
คือเกิดเหตุไม่คาดฝันนิดนึงนะครับคือพอดีว่า ตอนที่ผมจับแมงมุมได้เนี่ยมันตอนที่ก่อนจับนะครับมันเลเวลอยู่ที่200นะครับพอจับเสร็จก็ประมาณ300นิดๆเนี่ยแหละครับ <coughs> โอเค แต่ก็พอผมกำลังวิ่งออกถ้ำแบบว่ายังไม่เจอตัวอะไรนะฮะผมก็วิ่งไปเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าเกมมัน เหมือนว่ามันโหลดหน้าถ้ำยังไม่เสร็จ หมายถึงข้างนอกถ้ำครับ ยัง น่าจะยังโหลดไม่เสร็จก็เลยเกมเด้งหลุดนะครับ พอเกมเด้งหลุดเสร็จปุ๊บคลิปก็หลุดไปด้วยครับ โอ้โหเครียดหนักเลยครับ โอ้โหที่จับมาหายไปหมดเลยนะ โอ้โหแล้วผมพูดไปเยอะมากเลยนะครับ พูดว่าแบบ แมงมุมนี้ผมก็ให้ยาคูณ10ไปให้ เนื้อเน่าไป5ครั้งนะครับ คือกดที่ตัวมัน5ครั้งนะฮะก็ได้มานะครับเป็นเลเวล300กว่านะครับ ก็ตามนี้เลยครับ นี่ครับ301นะครับ เดี๋ยวรับของก่อนโอ้ เสียงดังไปก็ขออภัยด้วยครับ ลืมปรับครับเพิ่งเข้า โอเคครับ ทุกคนก็ตอนนี้นะผมก็ จับแมงมุมได้แล้วนะครับ โอ้โห ก็นะครับวันนี้นะครับ ภารกิจของผมก็เสร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ เพราะว่าผมจับทั้งหมาป่าทั้งแมงมุมได้นะครับ แมงมุมเลเวล300หมาป่าเลเวล888โอ้ยเฮ้ยเลขสวยนะเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้ผมก็เพิ่งอัพไป1เลเวลนะครับเลขโคตรสวยแถมเป็นเพศเมียด้วย เหมือนกับตัวนี้เลยนะครับปักกี้ฮะปักกี้คือหมาป่าเลเวล400ของผมนะครับ นี่437เป็นเพศเมียเหมือนกันเลย มีอีกตัวนึงนะครับ อยู่อีกฝั่งนึงนู่นนะฮะอยู่ไหนวะ ผมลืมไปกีก้าผมเอากลับมาแล้วนะครับ นี่ไง อีกตัวนึงยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะครับเลเวล60นะครับ เป็นตัวผู้ เอ้ย260นะครับ ทีเล็กนี่ก็ไข่เป็นว่าเล่นเลยนะครับผมขี้เกียจเก็บแล้วคือไข่ ทีเล็กผมเก็บไว้เยอะ และนี่ก็คือบ้านใหม่ของผมครับ นี่ สร้างใหม่นะครับ ผมว่ามันเหมือน อะไร นั่งร้านมากกว่าที่เขาเอาไว้ก่อสร้างบ้านตึกอะไรเงี้ย นั่งร้านอะไรเงี้ย ข้างในบ้านก็จะมานี้ครับ ไม่มีอะไรต่างจากเดิมเลย นี่ครับไข่ทีเล็กไข่กีก้าโอ้โห เยอะเกิน เอาไปทำ kibble ได้โคตรเยอะ โอเคครับ แล้วก็นี่นะครับ มีชั้น2นะครับ เป็นบันไดตรงนี้ ยืยขึ้นไปเลย นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรั้วกับแอร์ แล้วก็แท่นวาง อันนี้ได้มาจาก quest อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ได้มานะครับ แล้วก็อันนี้ก็เอาไว้วางพวก artifact อะไรเนี่ย ส่วนตรงนี้นะครับเป็น ที่ปลูกสวนครัวนะ อันนี้เพิ่งปลูกไปเมื่อ2วันก่อน นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นท่าเรือนะฮะ นี่สวยไหมครับทุกคน นี่ผมสร้างบ้านใหม่นะ สวยกว่าเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าทางออกนะครับ นี่เท่ไหมทุกคน โคตรเท่นะครับ บ้านใหม่ผม ยอดครับ โอเค ตรงนี้เป็นต้นไม้ที่ผมได้มานะครับ นี่ เอ้ย อะไร กดผิด ตรงนี้นะครับ นี่มันจะ drop เป็นอันนี้ครับผง amber นะฮะ ไม่รู้ว่าทำไมมันถึง drop นะ อันน่ะ บางทีมันก็ drop พวก rare flower นะฮะ ดอกไม้ rare นั่นเอง โอ้โห ก็นี่นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ได้ภารกิจมาสองภารกิจนะครับ นั่นอาจจะกระตุกหน่อยเพราะมันโหลดสัตว์เยอะนะ สัตว์บ้านผมมีตั้ง 33 ตัว นี่ครับ มีหมาป่ากับแมงมุมนะครับ โอ๊ย
โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เราจับสัตว์เพิ่มมาอีกสองตัวนะครับ นั่นก็คือหมาป่ากับแมงมุมนั่นเองนะครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรไป เดี๋ยวรอติดตามชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงจบเพียงแค่นี้นะครับ โอเคครับ ก็ติดตามกันต่อๆไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ